สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็มาหาออสกับแม่แป้นของเรานะครับ อ่าส่วนเชือกนี้เป็น สีดอนะครับ สีดอ ทองเพชรนะครับ เป็นสีดอนะครับ ดูครับ สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับผมนี่นะครับ วันนี้เอาหญ้าไปให้ออสกับแม่แป้นได้กินด้วยกันหน่อยนะครับผมดูดิครับ ดูออสดิ แอบดีใจนะครับที่พ่อมาหานะครับ นี่หญ้าเราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ว่าไงลูกว่าไง แป้นว่าไงครับ ว่าไงออสออสว่าไงลูก ว่าไงคุณออส โอ้โหดูดีครับ ยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับผมดูครับ นี่ สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับ วันนี้ตอนเช้าเช้าเลยนะครับ อากาศดีมากนะครับ คือแดดไม่ร้อนนะครับ อากาศดีครับ เย็นสบายนะครับ นี่ฮะวันนี้ก็ปล่อยออสกับแม่แป้นเราอยู่ด้วยกันนะครับผม สงสัยจะหิวแล้วนะครับ ดูดิครับดูดีใจใหญ่เลยนะ นะแม่แป้นหิวยังลูกฮะแป้นหิวยัง หิวแล้วเหรอ ออสหิวยังลูกออสหิวยังลูกหิวยัง โอ้ออสหิวแล้วนะครับแม่แป้นหิวยังแป้นหิวยังลูก อ๋อหิวแล้วเหรอ นะเราไม่มีรางวัลนะครับ ทุกวันนี้เรามีแต่หญ้าอย่างเดียวนะที่ให้ เขากินนะครับผมกล้วยอ้อยเราไม่มีนะครับ ไม่มีจะให้เลยอ๋อ อ่ะขอบคุณนี่ยังขอบคุณสวยๆนะลูก ขอบคุณสวยๆค่ะ ค่ะสวยๆออสว่าไงลูก ดูออสหิวนะ ออสแป๊บหนึ่งนะแป้นแป้นเอาก่อนนะเอาแป้นเอา อ่ะให้กินแยกแยกกินหน่อยนะครับ แป๊บหนึ่งออสแป๊บหนึ่งออสออสอย่าออสเอ้ย ออสฝั่งนี้ลูกออส อย่าแย่งน้องออสมานี่ ออสอะไรเนี่ย เพื่อนอ๋อ จับดิ มาจับดิ อ่า ดูนี่ดูการกินนี่ครับ นี่นะฮะเราก็ให้เขากินด้วยกันแล้วนะครับตอนนี้ ดูดิครับ ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับบอกเลยว่าตอนเช้าด้วยนะครับตอนเช้าเลยนะครับผม มอมแมมมากนี่ ดูแม่แป้นเราอร่อยไหมจ้าหนูแป้นอร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อยเหรอ มื้อเช้าอร่อยมากเลยลูกหืม โอ้เป็นมื้อเช้าที่อร่อยมากเลยบอกเลยนะครับ อันนี้จะเป็นมื้อแรกของของในวันนี้เลยนะครับเพิ่งกินนะครับผมก็ยังไม่ได้ให้กินเลยนะครับผม ดูออสดิครับผมดู ออสกินอยู่นะครับ นี่ สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับผม บรรยากาศดีๆครับวันนี้นะครับ ออส นี่ <laughs> ดูวันนี้มาดูช้างพังกับช้างพลายนะครับ การกินก็แตกต่างกันมากนะครับ ส่วนออสเรานี่แบบเรื่องกินก็ต้องไว้ใจได้เลยนะครับ บอกว่าเหน็บกินได้ดีมากเลยนะครับ เป็นช้างที่ชอบหอบแล้วก็กินไปด้วยนะครับ คือไม่ยอมให้ตกพื้นเลยนะครับ ดูนะครับ นี่ นี่นะ นี่เขาก็กินได้นะครับ กินได้เขากินเหมือนปกตินะครับ เหมือน เหมือนจับกินด้านล่างเลยนะครับ อย่างนี้ก็กินสะอาดดีนะครับ ไม่ตกพื้นด้วยนะครับ นี่ฮะ กินเก่งมาก โอ้มีทิ้งไว้บนหัวด้วย ดูดิ หญ้าเยอะเหรอออสฮะ ให้กินหญ้าดีๆนะ เอาทิ้งอยู่ เออ หญ้าทุกวันนี้ก็หายากขึ้นทุกวันนะครับ อากาศร้อนนะครับ หญ้าก็แห้งเยอะนะครับผม ก็จะมีหญ้าสวยๆ ที่ลำห้วยนะครับ ที่ลำใกล้ๆลำธารก็จะมีหญ้าเขียวๆอยู่นะครับ หญ้าที่อยู่บนดอยพวกนี้ก็จะแห้งหมดเลยนะครับ นะ ดูแป้นเรากินดิครับ แหม ดูสาวสวยของเรากิน โอ้โห ดูเหยียบกินนะ แป้นเรานี่เหยียบกิน เราชอบกินแบบนี้นะครับ นะ แป้นดีใจไหม แป้น โอ้ดีใจนะครับผม นะ กินห่างๆออสได้นะลูกนะ ไม่ต้องกินใกล้ออสนะ แป้นนะ <laughs> คุยเก่งนะครับผม ดูออสเรา ออสแล้วก็บิดหน้าไปทางนู้น อ่า ดีแล้วนะครับ บิดหน้าไปคนละทางนะครับ เดี๋ยวถ้ากินด้วยกันนี่ไม่ทางออสแน่นอนนะครับ ออสกินเก่งนะครับผม แค่อะไรครับ เดี๋ยวแย่งเขานะครับผม ดูออสกิน นี่ดูการกินของออสดีครับ นี่นะครับ ดูออสกินดีครับ ทุกวันนี้เราดูแลช่วงเช้าออกกำลังกายนะครับ ช่วงสายๆก็มาผูกที่หลักนะครับ อาบน้ำกินหญ้าต่อนะครับ นี่ฮะ ก็เลี้ยงเขาดูดูแลเขาประจำทุกวันนะครับผม นี่ครับ บางทีก็มีอดบ้างนะครับ ไม่ได้กินอิ่มทุกวันหรอกนะครับผม ช่วงนี้หญ้าเราก็มีน้อยนะครับ เราก็หาเท่าที่หาได้นะครับผม พยายามให้เขาได้กินทุกวันนะครับ นี่นะครับ ก็หุ่นห้างก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ได้ผอมอะไรมากมายนะครับ ดูนะครับ นี่ไพออสนะครับผม นี่นะครับ หุ่นก็ใช้ได้นะครับ ประมาณเท่านี้ก็พอใจแล้วนะครับ หุ่นแบบนี้นะครับ ช้างพลายนะครับผม ไม่อ้วนไม่ผอมนะครับ พอดีนะครับ ถ้าอ้วนกว่านี้ก็คงตกมันนะครับ <laughs> ดูแม่แป้นเรานะครับแม่แป้นเราก็เหมือนกันนะครับผม ก็ไม่ได้ผอมมากมายก็ไม่ได้อ้วนนะครับ อ่า ช่วงนี้หญ้าก็มีน้อยนะครับ เนาะแป้นไม่ทานออสเนาะใช่ไหมแป้น โอ้โห นึกว่าไม่ตอบแล้ว โอ้แป้นน่ารักมากเลยนะแป้นนะดูตาสวยไหม ดูดิ น่ารักมากเลย ฮะ โอ้โหตาสวยมากเลยนะ ฮะแป้น ดิ โอ้ แป้นคนสวย แป้นน่ารัก สวยที่สุดเลย แป้นสวยที่สุดเลยนะรู้ตัวปะเนี่ย โอ้โหนะครับ สวยที่สุดในโลกเลย <laughs> ดูครับ ออดเราก็กินเร็วมากนะดูดิแป้นเรากินก่อนนะครับแป้นก็จะหมดแล้วนะกินกินเก่งเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ ดูแป้นเรา อร่อยไหมแป้นอร่อยไหมคะ อร่อยเหรอ โอ้ดีใจไหมดีใจไหม โอ้ดีใจนะครับผมขอบคุณพ่อยังขอบคุณค่ายัง ขาขอบสวยๆแล้วขอบคุณค่ะ บน บนขอบคุณค่าแล้ว <laughs> มีขยักหัวด้วยนะครับผมดู โอ้โหผมร่วงหมดเลยนะครับดูตั้งแต่ผูก ตรงเสาในโรงนี่นะครับถู ผมร่วงหมดเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ เมื่อก่อนเราไม่ได้ผูก ในโรงนะครับผมยาวแต่ตอนนี้เราผูกในโรงก็จะผมสั้นเลยเห็นไหมครับ ช้างก็จะถูถูไถๆครับผม หลุดหมดเลยนะครับผม นี่ นี่นะครับ นี่กินกินอร่อยมากกินเร็วมากจะหมดแล้วนะครับผมดูนะครับ โอ้โหนะ ดูออสเราก็จะหมดแล้วนะครับไปขากินเลยสบายเกินแล้วครับผม สบายมากนะครับออสบอกนะครับ นะ ออสไป เอฟ ซี แล้วออสบน บน บนเร็วบนกว้าง บายบายหน่อยบายบายสวยๆครับดีๆ เสียงครับด้วยลูกครับยัง โอ้โหนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่ติดตามกันนะครับผม อ่านี่ฮะออสก็ยัง น่ารักเหมือนเดิมนะครับกับ แม่แป้นเรานะครับคนสวยนะ คนสวยบ๊ายบาย เอฟ ซี นะลูกบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายแจ้น บ๊ายบายจ้าคนสวย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แป้นด้วยค่ะ บ๊ายบายจ้า หิวเหรอ อ๋อหิวเอาอีกมัดไหมเอาไหมลูก เอาไหมคะ เอาให้อีกนะครับขอบคุณค่าเร็ว ขอบคุณค่าพ่อ โอ้โหดูออสรู้เลยนะ อ่ะแยกกันกินหน่อยนะแป้นฝั่งนี้ลูกอ่ะ ค่ะขอบคุณค่ายังแป้น ค่าสวยๆลูก อ๋อออสแป๊บนึงนะออสมา ออสเนี่ยออสอย่าแย่งน้องออสเนี่ย มานี่มาเร็ว ออสนะอ๋อ ออส ออสมา มาจากฝั่งนี้ลูก อ้าวนะครับผมนี่ก็เป็นมัดที่สองนะครับในวันนี้นะ โอเคนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก็ พา เอฟ ซี มาเห็นความน่ารักของออสกับแป้นของเรานะครับก็สองเชือกนี้ก็อยู่ด้วยกันสบายดีนะครับผม นี่ครับสบายมากๆเลยนะครับผม อากาศร้อนๆเราก็ผูกในโรงนะครับ นี่ฮะอาบน้ำดื่มน้ำแล้วนะฮะโอเคฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีนะครับ บ๊ายบายแป้นบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย แป้นบ๊ายบายลูก ออสบ๊ายบายครับก่อนออสบ๊ายบายครับกันเร็ว บ๊ายบายหน่อยสุรอบ๊ายบายครับหน่อยออสดิ บน <laughs> คือออสนี่แบบเวลาได้กินก็ จะตอบยากหน่อยนะครับเพราะว่าใช้เสียงจากปากนะแป้นเราตอบเก่งนะครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีนะครับ